แอดดี้ทำไมมันพูดแบบห้าวๆแบบนี้วะ เป็น เอ็ม พี สี่สิบ ไก่น้อยเล่น เอ็ม พี สี่สิบ เออเออเออไอ้เหี้ยนี่ นี่ ยังไงไอ้นี่น่ะ ยังไง ไก่น้อยนี่ยังไงทุกคน มันเล่น เอ็ม พี สี่สิบ ฆ่าเพื่อนน่ะเห็นไหม
กูเกลียดคนยิงกูเกลียดมันกูเกลียดมันตาย
พี่ลีต้องทำไงเห็นไหมเขาเขาซุบของอยู่เขาซื้อของอยู่แล้วก็ยิงน่ะเอ้ย
เขาเจ้าเห็น
โอเคพี่ลีเห็นละใครก็ได้มามาถมคนนี้พี่ลีที ฆ่าเกียนครบสี่คน แล้วก็ฆ่าคนที่เอา skill มาผิดครบ
กูจะฆ่าเกลียดมันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
รวมด้วยรวมด้วยกันจะเป็นสี่คนส่งบัตรเป็นชื่อเลยมาระวังโดนมันยิงนะ ไอ้นี่ ระวังโดนมันยิงนะระวังนะ โอ้ย พี่ลีต้องแบบโดดถีบจอเลยไหม มันมีคนเล่นในพี่ที่สุดไอเห็นแล้วไอเห็นแล้วไอกระเบิงอยู่ น้องบ่ได้เข้านำจากเทือไอลีซิลิสนำอีกบ่ ไอยังจะสร้างอีกเด้อห้องต่อไปเด้อไอยังจะสร้างอีกบ่ได้ทำนะ ไอ้นี่มันมันแบบมันเกรียนจัดโอ้ พี่ stream ในเพจไหมไหนบ้าง stream ก็ ก็เพจเดียวไงก็เพจพี่ลีก็ชื่อเดียวกับพี่ลีเลยก็ค้นหาเลยมันชื่อเหมือนกันน่ะเพจของพี่ลีน่ะ TikTok ก็เหมือนกัน TikTok พี่ลีก็ค้นหาเลยชื่อเดียวกับเพจเลย ดูสิมันจะฆ่าหัวที่สามละ โอ้ยดีนี่ ตามเลย เผื่อแบบเอาโดนแบนไอดงไอดีโอ้โห อันนี้ก็เล่น เอ เค นะเนี่ยน่ะนี่
เกลียดกันเอง
ไม่ใช่ว่าพี่ลีไม่เห็นนะคนนี้กดแล้วห้องพี่ลีทันตลอดแล้วมาเล่น เอ เค นี่ คนนี้น่ะ นี่ คนนี้มันเล่น เอ เค ใช่ไหมเกิดอย่างขึ้นน่ะทำไมเล่น เอ เค น่ะ พี่ลีเห็นนะ แต่ว่าต้องฆ่าไก่น้อยก่อน นี่นี่นี่ไก่น้อยมันยังไม่ตายนะใครก็ได้มาถมคนนี้ทีใครใครดู stream พี่ลีอยู่ไหมใครดู stream พี่ลีอยู่ไหมเห็นไหมก่อนมันจะยิงคนอื่นอ่ะโดนเขา
ไม่เป็นไรผมไม่เชื่อนะ
โดนฆ่าด้วย เอ เค พี่ลีเห็นละอลิสา น้องเอา skill อะไรมาน่ะอลิสา น้องไม่ใช่ว่าเอา skill จัสตินมานะ ถมคนนี้ก่อนเลย ถมคนนี้ก่อนเลย น้องเล่นน้องโดน เอ เค ใช่ไหมอลิสาคนเกรียนหนึ่งคนละ
คนที่
คนเกรียนหนึ่งคนละมา ใครจะฆ่าเกรียนให้พี่ลีน่ะมา ไอพ่อหนุ่มคนนี้ โรนัลโดเว้ย